ปากหมุดยังไงอ่ะอืมอันยองฮะสวัสดีครับสวัสดีครับฮลัลโหลทุกคนเรามีคำถามเราจะพักหมุดยังไงเดี๋ยวนะ อ่ะอันนี้เหรอแล้วเราต้องทําไงถึงจะปักหมุดกับอ๋อนี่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 เราปักหมุดเป็นแล้วเราปักหมุดเป็นแล้วเดี <c oughs> ย๋ยวแป๊บหนึ่งนะส <c oughs> วัสดีครับ <c oughs> ก็วันนี้เป็นวันที่เอ่อเซนโปรเจกต์เรื่องวันสะพานธรรมของบุญกับเปรมจะออนแล้วเนาะ <c oughs> ก็ฝากทุกคนเข้าไปจิ้มข้างล่างหน่อยเนี่ย แล้วก็ฝากเล่นแท็กหน่อยนะทุกคนแท็กชื่อว่า s e v n project EP4 นะครับผมซึ่งตอนนี้ก็เริ่มปั่นแท็กกันแล้วแหละก็งงๆอยู่ว่าทำไมถึงปั่นแท็กกันตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าจะปั่นอะไรดีอ่ะสวัสดีครับเดี๋ยวนะอุ่นอุ่นอ่นอ่นอุ่นอ้วนอุ่นอ้วนอุ่นอ้วนอุ่นอุ่นอนอ่นอุ่นอ่นออ่ แ้านหนึ่งนะครับก็ให้คําถามหนึ่งคำถามก็คือให้ไปโหวตเอาว่าทีมไหนและตอนสุดท้ายจะมาถามอีกทีว่าทีมไหนก็เดี๋ยวมาโปรโมทก่อนว่าเออ่ซนโปรเจกต์นะครับผม EP ที่4จะมาตอนสองทุ่มใช่ครับผมมาตอนสองทุ่มชื่อตอนว่าวันสะพนธารมนะครับผมก็ดูได้ทาง i อซีอ หรือ iq.com นี่ซึ่งก็ถ้าเกิดใครอยากดูก็กดข้างล่างเลยซึ่งใครที่เป็นเมมเบอร์ก็จะได้วันนี้เนาะได้ดูวันนี้แต่ถ้าเกิดไม่ใช่เมมเบอร์ก็จะได้ดูพรุ่งนี้ซึ่งอยากให้ดูสดมากกว่าเพราะอืมมันก็เจมจนอยู่บุญเปลมคะไม่มีเปลมบุญล็อกที่โลกนี้ไดสุกิไดสุกิเปมอ้วนอยู่ใสก็วันนี้เราไม่ได้มาเล่นไม่ได้มาเล่นเกมไทยไทยเพลงเนาะเพราะเดี๋ยว เออ่ซนต์ว่าเจ๊แกมาตอนสองทุ่มไหนเปมอ่ะเปมพิมพ์มาหน่อยทำไมไม่ขึ้นเลยอ่ะกนั่งนะ View นวนิวรีเควส์นี่ชวนละชวนละสวัสดีครับยังไม่ถึงบ้านหรอ ยางรถติดมากไปออกไปออกไปสักอะไรนะออกไปสักพ,พักแล้วนี่นี้รถติดส,สุดๆพี่ตอนนี้อยู่แถวนี้ยังไม่ถึงบ้านยังไม่ถึงเลยยังไม่ถึงบ้านที่เลยเอาดีๆเออรถติดมากทิงๆว่าจริงๆรถติดไม่ไหวแล้วแล้วพรุ่งนี้คือเราต้องตื่นกันตีสามใช่ไหมตื่นตีสะอ่าวหายแป๊บนึงนะ เไหมป๊บึ่งขออีกรอบขอโทษพี่ขอโทษกดผิดไปมันกดออกอันนี้ถูกยังอ่าอ่าได้ละก็วันนี้เนาะสองทุ่มบอกไปแล้วตอนแรกแต่บอกอีกรอบนึงก็จะมี ah s เ u d e n t p r o j กต์ขอนตันสปอนซอร์บของเบ๊หรือว่าคอรูนะเองก็ สามารถรัได้ตอน2อบ่หลฮัลโหลได้ยินปะได้ยินโอเคโอเคเอาใหม่อ่ะก็สามารถรับชมได้ตอน2ทุ่มน้องทาง i อ e ซึ่งบุญปักกินไว้ละนี่ทั้งล่างไงพี่บุญปักกินไปแล้วามาร์ชโปรเ p r o j e t e ี่แล้วก็แทสเท็กเซิร์ชโปรเจกต์ดูบนแอป i อ e แล้วก็ iq com ครับผมถูกต้องก็ ฝากทุกคนปั่นแท็กด้วยนะฝากกัยนี่ยเคอผมได้ครับผมก็พรุ่งนี้ต้องตื่นกี่โมงเออตีเทหตีตีส่ตีสี่ตีสี่ออกตีสามตีสอมต้องตื่นอืมก็คือตื่นตีสามตีสีออกถึงนู่นตีห้าแล้วก็ยาวๆเลย ไม่ไหวนอนรถได้ชั่วโมงหนึ่งเขาไก่จะนอนหลับหรอหลับโอ้พี่ไม่ต้องห่วงเรื่องนอนครับผมพี่ทำเรื่องนอนกับใครเออครับหลับหลับยัเลยก็หลับได้ก็พรุ่งนี้เราก็จะมีอไลฟ์เบื้องหลังกองถ่ายของมินิเชือ์ป่านด้วยสเปเชียลเชียร์ป่านใช่ครับผมที่จะเออ่ไลฟ์สดทาง youtube ของ ช่องวาบิซาบิใช่ก็สมัครเป็นสมาชิกกันได้นะครับได้ครับแล้ถึงยังเนี่ยอ่ะยังไม่ถึงเอาจริงผ่านคอนโดพี่บุญยังผ่าเอาเพิ่งผ่าน,านอ๋อโอ้โหเติดมากมรถติดสุดๆอ่ะเรามาคุยถึงเรื่องออ่ซีรีส์วันนี้ใน่อเซีรีส์วัน,วน,นจกพี่บุญน่าจะพูดไปเยอะแหละแต่ผมเข้ามาไม่ทนันปะใช่ไหม ก็เป็นเอีพีที่สี่แล้วกันละครั้งหนึ่งวันสปอร์นร์ทามนะครับผมจริงๆเรื่องเนี้ยคือถ้าวาดามากไหมก็ไม่นะพี่อดว่าไงมันเป็นกลุบกลิบกินปั่นปานอะไรอย่างนี้พออ่ะค้างหนึ่งอะไรนะอ่ะค้างหนึ่งได้ลงาเมื่อกี้เราอุโมงเหมันเด็กดีเลย อ๋อลงอุโมงก็เป็นซีรีส์ที่วัยรุ่นสามารถดูได้นะวัยรุ่นชอบครับผมชวยพ่อแม่มาดูด้วยก็ได้อไม่ด่ามากอยากตั้งโพมันตั้งโพยังเต็มบุญมีหนามารอใครพอด่ามากกันไม่มีว่าที่ดูมาก็คือมันาะหนัไม่ได้ขนาดนั้นส่วนใหญ่จะหนักไปทางแบบ กุ้งกลิ่มมากกว่าความรักแบบกุ้งกลิ่มยิ้มอมยิ้มแอบชอบฉันแอบชอบเธอรักสดใสตีขับแล้วนะเป็นซีรีส์ตกขาเป็นออย่างเงี้ยอะไรอ่ะก็ระหว่างนี้ก็ฝากทุกคนปัดแท็กด้วยเนาะ ดูอีกแล้วแบบนึงเล่นเยอะอ้วนแบบนึงหลุดยึงนะอ่ะเอาหายาวเลยทีนี้ขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับ ได้ไดก็ระหว่างนี้ฝากทุกคนปั่นแท็กด้วยนะเนาะเส้นโปรเจกต์ EPC ในทว<ช>ิตเตอร์เนาะไหนอ้อนเขาหน่อยเร็วอ้อนอ้อนหน่อยครับผมก็ฝากพี่ๆทุกคนน้องๆแล้วก็เพื่อนๆหรือว่าแม่ๆทุกคนนะครับผมปั่นแฮชแท็กเอ่อสเส้นโปรเจกต e ์ EPC ให้ด้วยทวิตเตอร์นะครับผมก็ลองลองแบบลองดูเนาะก็ฝากทุกคนปั่นเยอะๆด้วยขอแบบไม่อยากขอเอาแบบถ้าทุกคนสนใ เอาไปตั๊กไปตั๊กไปตั๊กใครอ่ะอารอลคนบ๊ายบายเสร็จไปแล้วทุกคนจะจุดไฟแช็กเผาอะไรก่อนดีระหว่างรถไฟแช็กเออระหว่างเออ่รถพี่บุญกับสตูดิโอวิซาบิระหว่างรถพี่ตี๋พี่เขาเลยกันไม่มีแล้วนะพี่พี่บุญรถพี่บุญนั่นเนี่ยเอาจะซื้อรถแล้วไม่ใช่หรอ โอ้ยยากเยอะขอโด้ยมันเป็นแพนในาคตอ๋อใช่อ <r aha> ีกนานอยู่ใครว่าพี่เหมือนผู้หญิงมีคนบอกพี่เหมือนผู้หญิงเหมือนผู้หญิงไม่เหมือนเอาเดี๋ยวเดี๋ยวลองดูอย่าไปทาแฟนคลับเลยเดี๋ยวรูปเต็มเวิเตอร์เดี๋ยวรูปเต็มเวินเตอร์ให้อีกอ่ะ บอกว่าเหมือนอเราพูดว่าอาปการบอลวงดิเหมือนต้องไหนเอาปการะกลวงหัววงมไม่ยนวันนี้เอาใหญ่นะเราวันนี้เอาใหญ่นะอ่ะก็ะตอนนี้ไม่ได้ไม่ได้ดูเทนทวิตเตอร์ตอนนี้ถึงเท่าไหร่แล้วอ่แต่ก็น่าจะน่าจะพอติดอยู่บ้างนะก็ขอบคุณมากวันนี้ วันนี้ก<ส>ารากกบ้านเยอะมากการบ้านเยอะมากสี่แท็กไปเลยขอบคุณทุกคนที่แบบปั่นนตั้งแต่เช้าแล้วตั้งแต่แแตเร่ยในน็ออนไลน์จนมาถึงเลย The standard pop, s t a ต d a r d p o อเนาออืมก็ขอบคุณทุกคนนะครับผมก็เรารู้แหละบางคนติดเงาติดอะไรมาก็คออย่าเราเราเขา้าใจเพราะแบบมันปั่นมาวันนะวันนี้ก็เอาเท่าที่ไหวนะทุกคนใช่เอาเท่าที่ไหว ถ้าแสนแตกเปมจะให้อะไรเอ่อให้พี่หุนซื้อบ้านให้ผมครับแล้วก็ซื้อรถให้ด้วยใครอยากเห็นพี่หุ่เสียตั้งวันนี้หนึ่งแสนเพงในแท็กทวิตเตอร์พี่หุนซื้อรถให้เลยเปรมชอบเจ้าลมเสียงอ่ะเปมเอาวิ่งไปไหนนล่ะวิ่งไปไหนแล้ว ไม่ใช่รถคันนี้นี <S <S 2 <S 2 <S ่ใหญ่แล้วผมนั่งได้ด้วยนี่พอดเลยนะแต่ผมนั่งไม่ได้ไงพี่พอดจีทีเลยนะเต็มเออแต่ผมนั่งไม่ได้ไงนั่งได้เอายี่มุนนั่งให้ผมดูหน่อยดิโอ นี่เราจะชวนคนมาดูเสเปนโปรเจกต์จริงๆเชันีเขาเราเรา,เรามาคลายขำกันอีกแล้วเนี่ยนี่าขอขอโปรโมทก่อนน้องเปิดประตูได้สองประตูเลยนะเป็นสองที่นั่งอ่าเป็นพอสนะครับผม g t 2ีสองอาสีฟ้าทำความเร็วได้มากกว่าสามร้อยถึงสี่ร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผมอ่าเพราะฉะนั้นา,น,านั่งถามพี่ๆี่เขาดีกว่าแบบรถคันนี้เวิร์กไหม <laughs> ไม่ได้รถคันนี้คือขายบ้านซื้อเลยนะ <laughs> รอเล่นรอเล่นแต่เจริงๆคือเป็นรถในฝันนะอยากอยากได้มากเป็นคนเป็นแบบชอบเป็นคนที่ชอบเล่นรถอยู่แล้วแล้วแบบพอสนี่เป็นอีกอีกฝันหนึ่งที่อยากทำไม่ได้อ่ก<า>็ <laughs> แป๊บนึงนะฮะมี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 ไอ้นี่มามีทีมงานบอกมาว่าฝา,ากพูดถึง ICE หน่อยใช่ครับผม<ไ>ก็ทางรับชมดูออนไลน์เนาะของอ่าร์เซนอโปรเจกต์เนะนก็แอป ICE คิดพร้มอมก็สำหรับ EP นะครับผมสามารถดูสดได้ตอนต่อคุ่วันนี้เลยวันนี้เลยในใน,ในพินที่<ไ>บุญปักไว้ ใช่ครับผมแล้วก็สามารถร่วมพูดคุดยอ่านแอกเจ็ตปจกตได้ตั้งแต่ตอนนี้เลยนะใช่ครับผมแล้วก็มีเอสำหรับเสมาชินทั่วไปสามารถดูในวันพรุ่งนี้นะครับผมทางแอป i g และก็ iq. com เนาะแต่อยากให้ทุกคนมาดูพร้อมกันนะวันนี้จะได้แบบเอ <Jose S 2> เอจะได้คุยกับเขาเรื่อง,องถึงแม้ว,วันเดียวก็ต้องเราก็ต้องคุยให้รู้เรื่องับผมแล้วก็ กิจกรรมเนาะตัวอย่างสกิตตอนนี้กริจรมเสื้อโปรเจกต์ส่งต่อรักเนาะเสื้อพร้อมลายเซนใช่ครับผมแล้วก็มีปอดตองคอที่อัดแล้วก็ใช่ครับเก็บแค่โพส์ตรูปอาหารที่ชอบหรือว่ารูปน่าแสดงว่อ,อยากแนะนําให้ใครไปกินก็มีสิทธิล์รลับรางวัลใช่ครับผมครับก็เสียงในหมอนก็จะเป็นเสียงที่ กระเป็นบอกฝันดีนะได้แล้วครับผมแลนออก็ตอนนี้ประมาณ 17, 17นาทีาจะเริ่มถ่ายอะไรนะได้บ้างค่ะแอบสปอยอะไรได้บ้างปะเอ,อ่อสปอยอะไรได้หรอพูดอย่างนี้<า>พูดอย่างนี้ได้่า ทุกคนว่าเวลาดูจบแล้วอ่ะอย่าเก็บความสุขและความสนุกไว้คนเดียวให้โทรไปหาเพื่อนไม่ไม่โทรไปด่าให้เพื่อนฟัยไม่ไม่คือจะจะบอกว่าหลังจากเราไลฟ์จบเนี่ยเอ้ไม่ใช่ซีรีส์ออนแอร์จบไปเนี่ยเราจะมีเออเออเขาเรียกว่าสเปซ e วิ t เตอตอนเวลาสี่ทุ่มครับผมก็เข้ามาร่วมพูดคุยกันได้ใช่ครับผม ทางทวิตเตอร์นะเดี๋ยวทางกิ๊น่าจะแจ้งทีเรื่องห้องไหนอะไรอะยังไงใช่ถ้าพรุ่งนี้ยังไม่กดสิวเนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้จะกดโอ้ยนี่ต้องมาตัดผมกัมนเนี่ยจริงปะเนี่ยพตี่กกำลังไปร้านตัดผมโอ้ยต้องบานองไปเป็นน้องทีมันพรุ่งนี้ไงตอนน่ารักเออผมตอนนี้เป็นน้องทีมาเป็นน้องทีเมอร์ชั่นแบบ ไอโซเลชัน <S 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 นานเกินกักตัวนานเกิน <S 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 ผมยาวเอยอะไม่ไหวเออลืมไปว่าของเป็มต้องปัดตัดผมอย่างนี้น่ะเนี่ยจะไปตัดออกให้เป็นทีมกันผมยาว <S <S แล้วก็อยังงห้องกี่โมองอ่ะก็สามทุ่มกว่าได้สี่ทุ่มตัดเออ,อ,อแต่รันตัดผมอยู่ใกล้อ๋อ ครับก็อย่างที่บอกเนาะสามารถปั่นแท็กได้เซ้นโปรเจกต์ e p ใช่วยๆกันทำมัใช่ช่วยกันแบบกานปั่นแท็กทวิตเตอร์เนี่ยนะครับผมไม่มีอะไรก็เข้าไปบนอะหรือว่าแบบรูลุกอะไรตอนหลังจากดูจบเข้ามาร่วมพูดคุยกันครับอย่าลืมถ้าไม่กดซิลเดี๋ยวพี่จะกดให้เอง จะ <laughs> กดเป็น,นปไปจะกดอย,า,อยากับสกรปกสกรกโดนแน่พรุ่งนี้โดนแน่ปวดเหลืเอเกินอย่าโกยามือสกรปรกตัวใช้ลืมลืมลืมไปเลยเจอกันพรุ่งนี้เม่น,นั้นห้ามห้ามใครกดเอาแล้วตอนน้าหาย แล้วคือก็ก,กดสิว<บ>ได้นะมันก็บวกบอกแล้วให้กดตั้งแต่วันนี้พรุ่งนี้ก็หายแล้วจะคิดอยู่กลับไปกดดีปะไม่ดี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 ไม่ถ้าสมมุติกดพรุ่งนี้อย่างเงี้ยมันก็จะเป็นรอยอย่าบีบแต่อย่าบีบทิตีโดนบีบแต่ค่ะไม่เขาอีบคนอื่น <laughs> อ๋อ อนั่งตัดผมแบบหลับแน่เลยก็เนี่ยก็ไลฟ์ไปด้วยตัดผมไปด้วยออคิดถึงพรุ่งนี้ละเออไม่ไหวพรุ่งนี้พี่แกะไปไปด้วยนี่ใช่ใช่พรุ่งนี้พี่แกะไปด้วยอจะได้ไปช็ตัแล้เนี่ยใช่ ก็เออเสป้ยนเต็มๆยังไม่รู้ว่าจะได้เมื่อไหร่เนาะเพราะแบ,บ่แกก็ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ใช่พอเป็นน้ำนิ่มไปก่อนใช่อยากรู้อยากรู้เหมือนกันว่าสเปเชียลเสป้ยนเนี่ยจะออนเมื่อไหร่ยังไม่รู้เลยมาลองถามพี่นิวอาโนนะอารณกลับแซวอารณกลับแซวเนี่ย จะจะถึงจะถึงใกล้ถึงแล้วแต่ตอนนี้รถติดอีกเลยก็ถ้าจะถึงก็เดี๋ยวจบไลฟ์ก็ได้เนาะแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันในทวิตเตอร์แล้วก็ให้เป็มตัดก่อนด้วยตอนสี่ทุ่มไดยกลับมาเจอที่สเปร์ทวิตเตอร์นะครับผมตาผมก็เะจพยายามปั่นเทนอยู่เรื่อยๆจะไม่หลับตอนอยู่นตัดผมจะนั่งปั่นเทนไปเรื่อยๆก็เนี่ยอัปเดตของผมไปเรื่อยๆไง อระมาณเลยอ่ะนี่เล่มได้ประมาณเอ 4, 50, ่อสี่แสนห้าหมื่นเซตแล้วอะไรอย่างเงี้ยป่ะโอ้โหโอ้ <laughs> หมดประมาณ <laughs> <laughs> ไหนดูบอนหน่อยดูจอนหน่อยดูจอเดอ้อไม่ใช่ขวัญเอา้าเหรอเออจออยู่นี่อ่ะ <laughs> เออนั่นแหละเออน่าจะต้องตัดจอออกปะ่ะต้องตัดเยอะอยู่อืมดูดิ จอเนี่ยไม่ไหวแล้วเป็นน้องทีมตอนแรกน่ารักเอาแบบงน้องทีมแทบตอนนี้น้องทีมจอจัดจอจัดจัดแล้วตอนนี้น้องทีมน้องทีมไม่ไหวแล้วผมยาวไม่ไหวต้องไปตัดแลอือโอเคเดี๋ยวผมกําลังจะถึง้านตัดผมแหละโอเคงั้นเดี๋ยวก่อนปิดไลฟ์เจอกันในทวิตเตอร์กระทางไอจีกีก่อน ก็สามารถรับชมเรื่โปรเจกต์ได้ทาง i อซีทีหรือดูดอทคนะครับผมสามารถดูได้ตอนสองทุ่มเฉพาะ v i p เท่านั้นก็สหรับงีไเดอนแรกแค่ห้าบาทใช่แล้วก็มาร่วมพูดคุยปันแท็กันได้ทางเรื่โปรเจกต์อีพีสี่ครับครับผมแล้วก็สุดท้ายและทางเอ้ยทาง i ีนะครับผมเขามีกิจกรรมดีๆมาฝากก็คือซต่อรักจะแจก ก็พรอมลายเซ็นนะครับผมแล้วก็หมอนรองคอที่อัดเสียงบุญกับเปมบอกฝันดีไว้เนาะก็เป็นคําที่นวยอยู่พอสมควรอือก็ฝากทุกคนนะครับผมเล่นกิจกรรมกันเยอะเนาะแค่โพสร,รูปอาหารที่ชอบและรูปนักสแสดงว่าแบบอยากให้แนะน,นําอย่างแนะนําเปรมไปกินซาลาเปาอะไรอย่างเงี้ยใช่ประมาณนั้นก็จะมีติดลุ้นรับรางวัลน,นะครับได้ครับผมครับผมก็ออกวันนี้ใช่ครับผมก็เดี๋ยวให้เป็นไปตัดผมแล้วก็ไปเจอในทวิตเตอร์เนาะ ได้ครับผมเดี๋ยวเจอกันในทวิตเตอร์ตอนสองทุ่มเลยโอเคบ๊ายบายเดี๋ยวเขาด้วยฝากทุกคนด้วยนะครับผมเซเว่นโปรเจกต์อีพีสี่ครับ <Okay. S 1> แล้วเจอกันโมยโมยครับ